อ่าก็สวัสดี ครับผม เดี๋ยววันนี้จะมา test เป้าครับผม test เป้าเบอร์หนึ่งครับผมตัวนี้ เบอร์หนึ่งเนาะ เล็กมาก โอเคครับผมสิบสามเกนนะตัวนี้สาม สามเกน โอเค ตัวนี้ลำห้าร้อยครับผม ลำห้าร้อยมิลเป็นลำเหล็กเนาะตัวนี้ โอเคครับผม test เป้าระยะนู้นครับผม หนึ่งร้อยเก้าเมตรครับผม test กลุ่มที่สามสิบเมตรแล้วผมเคย test แล้วมัน ก็ดีอยู่ อ่าเรามาดูไกลๆมั้งครับผม แต่โทรศัพท์ผมเนี่ย ประเด็น เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนครับผม มันอยู่ในระดับไหน โอเคเนาะ โอเค ดูกันเห็นไหม ไปดูกันครับผมเห็นไหม โอเคเห็นครับผม ผมยิงยังวะใส่ลูกยังวะ อ่ะขอลั่นก่อนนะครับผม โอเค น่าจะยัง รักเบอร์หนึ่งครับผม เล็กสองพันสามครับผมวิ่งเก้าร้อยนะตัวนี้ อ่า ขอเช็คลูกตกก่อนนะครับผม เผื่อไม่ตรงเนาะมันน่าไม่น่าจะตรงครับน่าจะขึ้นสูงดอทหนึ่ง น่าจะขึ้นสูงดอทหนึ่งครับผมโอเค ลองยิง สัก แต่มันตรงอยู่ พอผมยิงมันก็ขึ้นสูงดอทหนึ่งครับผม ดูกัน ลองดูกันว่า มันจะ ขึ้นสูงไหม อ้าวพอดีมั้งกูวะ ผมได้จะพอดีครับผม ดูกัน ยิงไปนัดหนึ่งเสือขึ้นสูง โอ้ยนี่มานี่ ดอทหนึ่งเลยครับผม กระแทกเนาะผมขี่รถไป ขี่รถไปขี่รถมาครับผม ผมมาตั้งรอบหนึ่งแล้วเนี่ยผมเพิ่งมาเล่น เพิ่งไปหาเป้ามาครับผม เรียบร้อยครับผม ดอทหนึ่งก็ไม่น่าเกลียด เรียบร้อยครับผม โอ้ยิงมันครับผมแบบนี้ เบอร์หนึ่งนะครับผม เป้าประมาณสองนิ้วนะ โอ้เลยหัว โอเคครับผม มาซ้อมกันเล่นๆครับผม บวกแล้วครับ ใช้ได้ครับผมใช้ได้ <laughs> แม่นนะครับผมเบอร์หนึ่ง ไปไปมาชอบครับผม ได้อยู่ โอ้เลยหัว โอ้โหสุดยอดครับผม เผื่อมาดอทหนึ่ง ยิงสนุกครับผมเบอร์หนึ่ง